ลืมมันเถอะน้อ ลืมเรื่องที่มันบ่ดี อย่าไปกึดต่อหยังหลายกับเรื่องบ่ดี ปล่อยให้มันเป็นไป ตามโชคชะตาเถอะน้อ เอาใจเราทอ ดูแลรักษาให้ดี อย่าไปแคหลาย กับเรื่องให้หายที่มันบ่ดี ครั้นไผบ่มี ดีกรีแห่งความมุ่งมั่น ลืมมันเถาะ อย่าไปซาหัวคำคน ไผสิว่าเฮา สร้างมันเถาะน้อบ่สน จากมื้อนี้ สิขอเฮ็ดเพื่อโตเอง แบบคนใจนักเลง บ่สนคำไผสิเว้า เพราะรู้โตดี ว่าใจเฮาเฮ็ด มาหลาย แต่ไผ บ่เห็น สร้างคำ เพิ่นเว้า บ่ได้เครียด แต่ขี้เดียนคักเด สั่งแต่เว้า ว่าเฮาเป็นคนบ่ดี แต่เขาบ่รู้ เรื่องราวที่มันแท้จริง จากมื้อนี้ สิขอลืมความหลังหายหาย เก็บเอาไว้ เป็นประสบการณ์หัวใจ บ่สนคำใคร เขาสิเว้าก็สร้างหัวมันเถาะ ขอโตเฮา เฮ็ดเพื่อโตเองก็พอ สามหัวมันทอ ไผสิเว้าจั่งใด พอคนเกือบตาย บ่แม่นคนที่มันเว้าพื้น มันคือโตเฮา ที่ฮู้สาแก่ใจคนใจนักเลง บ่แม่นอันธพาล หรือคนบ่ฮู้คุณคน ได้แต่เว้ากับใจว่าสร้างมันทอนอ อย่าสาหัวคำเว้า กับคนที่เขาบ่ฮู้เลย เรื่องศีลธรรม เก็บไว้ใช้กับโตเจ้าเด้อ บ่ต้องมาสอน ข้อยฮู้โตเสมอ แต่มันเฮ็ดบ่ได้ คือดังคำที่เพิ่นเว้า แค่ขอเอาตัวเฮาออกจากปัญหาควายควาย ได้แต่เว้าว่าสร้างหัวมันทอนอ ก็ได้แต่เว้าว่าสร้างหัวมันทอนอ